เอ้ยน้องมาคือโปเปะหลาย
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยอยากเอา กล้วยหน่อยมาลามเนี่ย ไหลก็มองว่า
วันนี้มางานสบายครับ งานเหยียบหญ้าครับ
กล้วยเลยค่ะเพราะมันกินยา
เพิ่นปลูกหญ้าไว้ บำรุงหน้าดินครับให้รากมันช่อนไชเข้าไป ข้างในดิน เพื่อที่จะให้ออกซิเจน เข้าไปบำรุง ภายในดินได้สะดวกขึ้น น้ำก็จะได้ดูดซึมเข้าไปในดินได้ลึกขึ้นนะครับ พืชจะได้เจริญเติบโต เร็วรากก็จะได้เดินเร็ว พืชก็สิงาม ว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ปลูกมันคนบ่มีเวลาเฮ็ดเวลาตาย
ก็
มันได้เหยียบเนี่ยมีเวลา
หญ้ามันก็เป็นสีงามๆนะครับ เป็นตาเกี่ยวให้งัวให้ควายให้หยังเนี่ยแต่เพิ่นบ่เกี่ยวเด้อครับเด้อ ปลูกแล้วพอฮอดสิยามฤดูกาลพอปลูกเพิ่นก็สิเอายาฆ่าหญ้ามาฉีด ให้หญ้ามันตาย ถิ่มไว้ ให้เป็นปุ๋ยต่อไป นี่แหละครับมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลี งานบ้าๆบอๆตาบหญ้าก็ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ นี่แหละครับทีมงาน มานำกัน6ชีวิตมื้อนี้
กินซีนบ่นะ พยางเขาสิบ่ขาด
อันนี้เพิ่นเตรียม ตะไคร้เตรียมปูไว้ปลูกแล้วครับ เตรียมปูไว้ปลูกฤดูกาลนี้แล้ว เตรียมไว้แค่ช่วง หนาวๆอยู่ครับ รอปลูกแล้วบัดนี้ เดือนหน้าครับ
หอดน้ำใส่หอด
หรือไปปลายเดือนเมษานี่ก็กลางๆเดือนเมษานี่ก็น่าสิเริ่มปลูกได้แล้ว เพราะว่า เบิดหนาวแล้วครับหนาวทิ้งทวนแล้ว
โอ้ยเหม็นมาล่ะ เอาเหม็นดอก
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อครับเด้อ